ว่าด้วยความหวัง คำว่าความหวังและความสำเร็จหวังของนรชนนั้น มีความพอใจนี้เป็นต้นเหตุ อธิบายว่า ตัณหาตรัสเรียกว่าความหวัง คือความกำหนัด ความกำหนัดนัก อภิชฌา อกุศลมูลคือโลภะ คำว่าความสำเร็จหวัง อธิบายว่า คนบางคนในโลกนี้ เมื่อแสวงหารูปก็ได้รูป เป็นผู้สมหวังในรูป เมื่อแสวงหาเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ตระกูล หมู่คณะ อาวาสลาภยศสรรเสริญสุข จีวรบิณฑบาต เสนาสนะ คิลนะปัจจัยเภสัชบริขาร พระสูตร พระวินัย พระอภิธรรม อรัญญิกังคะธุดงค์ ปิณฑปาติกังคะธุดงค์ ปังสุกูลิกังคะธุดงค์ เตจีวริกังคะธุดงค์ สัพพทานะจาริกังคะธุดงค์ คลุปัจฉาภัตติกังคะธุดงค์ เนสัชชิกังคะธุดงค์ ยถาสันทติ กังคะธุดงค์ ปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตถฌาน อากาสานัญจายตนะสมบัติ วิญญาณัญจายตนะสมบัติ อกินจัญญายตนะสมบัติ เมื่อแสวงหาเนวสัญญานาสัญญายตนะสมบัติ ก็ได้เนวสัญญานาสัญญายตนะสมบัติ เป็นผู้สมหวังในเนวสัญญานาสัญญายตนะสมบัติ สมจริงดังที่พระกาลุทายีกราบทูล พระผู้มีพระภาคว่า ชาวนาไถนาก็ด้วยหวังผล หว่านพืชก็ด้วยหวังผล พวกพ่อค้าเที่ยวหาทรัพย์เดินเรือไปสู่สมุทรก็ด้วยหวังผล ข้าพระองค์อยู่ในที่นี้ด้วยความหวังอันใด ขอความหวังอันนั้นของข้าพระองค์จงสำเร็จเถิด ความสำเร็จตามความหวังตรัสเรียกว่าความสำเร็จหวัง คำว่าความหวังและความสำเร็จหวังของนรชนนั้น มีความพอใจนี้เป็นต้นเหตุ อธิบายว่า ความหวังและความสำเร็จหวัง มีความพอใจนี้เป็นต้นเหตุ มีความพอใจเป็นเหตุเกิด มีความพอใจเป็นกำเนิด มีความพอใจเป็นแดนเกิด รวมความว่า ความหวังและความสำเร็จหวัง มีความพอใจนี้เป็นต้นเหตุ คำว่าความหวังและความสำเร็จหวังใด จะมีแก่นรชน ในภพหน้า อธิบายว่าความหวังและความสำเร็จหวังใด ที่เป็นไปในเบื้องหน้า เป็นเกาะ เป็นที่ต้านทาน เป็นที่หลีกเร้น เป็นที่พึ่งของนรชน คือนรชนเป็นผู้มีความสำเร็จหวังเป็นที่ไปในเบื้องหน้า รวมความว่าความหวังและความสำเร็จหวังใด จะมีแก่นรชนในภพหน้า ด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคจึงตรัสตอบว่า สิ่งเป็นที่รักในโลกมีความพอใจเป็นต้นเหตุ และชนเหล่าใดท่องเที่ยวไปในโลกเพราะความโลภ ความโลภของนรชนเหล่านั้น มีความพอใจเป็นต้นเหตุ ความหวังและความสำเร็จหวังใด จะมีแก่นรชนในภพหน้า ความหวังและความสำเร็จหวังของนรชนนั้น มีความพอใจนี้เป็นต้นเหตุ ร้อยเอ็ด พระพุทธเนรมิตทูลถามว่า ฉันทะในโลกมีต้นเหตุมาจากไหน และการตัดสินใจ มีมาจากไหน อันหนึ่ง ความโกรธ ความเป็นคนพูดเท็จ และความสงสัยมีมาจากอะไร และธรรมเหล่าใดที่พระสมณะตรัสไว้แล้ว ธรรมเหล่านั้นมีมาจากอะไร